นักแสดงอาวุโสโรครุมเร้า ล่าสุด พูดและเขียนไม่ได้แล้ว ป้าเขียด หรือบางข้อมูลบอกว่าชื่อป้าตุ่ม มีชื่อที่เราคุ้นเคยกันในการแสดงว่า นภาพรหงสกุล นักแสดงอาวุโสของวงการบันเทิงไทย ที่ยืนหยัดอยู่ในวงการยาวนานเกือบ 50 ปี มีผลงานทั้งหนังและละคร โดยเฉพาะละครมีมากกว่า100เรื่อง เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีในบทของแม่ค้า แม่นม หัวหน้าแม่ครัว แม่บ้าน และพี่เลี้ยงนางเอก ก่อนที่ป้าเขียดจะมาหยุดการแสดง เพราะมีหลายโรครุมเร้า จนกระทั่งปัจจุบัน ป้ามีอาการเส้นเลือดในสมองตีบ ซึ่งถือว่าเป็นหนัก แม้จะฟังพอรู้เรื่อง แต่ก็ไม่สามารถพูดและเขียนได้อีกแล้ว ป้าเขียดนภาพรหงสกุล เริ่มต้นชีวิตการเป็นนักแสดงเมื่ออายุ 30 ต้นๆ ปัจจุบันป้าอายุ 76 ปีแล้วครับ ถ้าลองคำนวณเวลาในการแสดงก็คงราวๆเกือบ 50 ปีเข้าไปแล้ว โดยป้าเขียดเริ่มต้นการแสดงกับคณะสีไทยการละคร ของเทิงสติเฟื่อง นักแสดงตลก นักจัดรายการละคร นักจัดรายการทีวี และวิทยุชื่อดัง เจ้าของคำพูดที่ว่า เลิศสแมนแตน เทิงสติเฟื่องเป็นคนก่อตั้งคณะสีไทยการละครขึ้น เมื่อปี 2511 รับผลิตละครป้อนให้กับทางช่องเจ็ดสี ซึ่งเป็นละครที่ออกอากาศสด ถ่ายทอดออกเป็นรายการสุดท้ายรอบดึก ป้าเขียดมาเริ่มต้นชีวิตการแสดงที่นี่ มีละครอยู่เรื่องหนึ่งของคณะสีไทยการละคร คือเรื่องคุณหญิงพวงแข เป็นฉากที่คุณหญิงเสียชีวิต และบรรดาคนใช้แม่ครัวแม่บ้านทั้งหลาย จะต้องมารายล้อมแล้วร้องไห้เสียใจ ฉากนั้นมีนักแสดงตัวประกอบ ร่วมเข้าฉาก 5-6 คน ที่ต้องแสดงบทร้องไห้ ต่างก็แสดงกันไป ร้องไห้ตามเรื่องกันไป แต่ก็เป็นการร้องไห้แบบไม่มีน้ำตาออกมาสักคน ยกเว้นคนเดียวครับ ที่ร้องไห้เป็นวรรคเป็นเวร เรียกว่าเข้าถึงบทบาทกว่าใครเพื่อน และละครเรื่องนั้นต้องออกอากาศสดด้วย ไม่มีการบันทึกเทปล่วงหน้าเหมือนสมัยนี้ เมื่อเทิงสติเฟื่อง เจ้าของคณะสีไทยการละครเห็นถึงบทบาทการแสดงของนักแสดงตัวประกอบคนนั้น ที่ร้องไห้เป็นวรรคเป็นเวร ได้เข้าถึงบทบาท เขาก็ถึงกับยิ้มและพยักหน้า แล้วหันไปบอกลูกน้องคนสนิทว่าช่วยเก็บเด็กคนนี้ไว้ให้ดีนะ นักแสดงที่เล่นเข้าถึงบทบาท จนเข้าตาผู้ใหญ่อย่างเทิงสติเฟื่องคนนั้นก็คือ ป้าเขียดนภาพรหงสกุลของเรานี่เองครับ หลังจากวันนั้น นภาพรหงสกุล ก็ได้กลายเป็นหนึ่งในนักแสดงประจำของคณะสีไทยการละคร ถ้าคณะมีละครไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม เธอจะต้องได้มาร่วมแสดงด้วยทุกเรื่องทุกครั้ง ซึ่งเป็นละครทีวียุคแรกๆ เล่นกันที่ช่อง 5 ไม่มีการบันทึกเทปล่วงหน้า ละครทุกเรื่องต้องเล่นสด โดยเวลา 9 โมงเช้าต้องซ้อมคิวกัน พอเวลาบ่าย 3 ถึง 4 โมงเย็น ก็จะเตรียมตัวแสดง ซึ่งพอถึงเวลา 4 ทุ่มตรง ได้เวลาออกอากาศ ก็เล่นกันสดๆ ซึ่งแต่ก่อนไม่ว่าจะเป็นหนังหรือละคร นักแสดงทุกคนก็จะมีการบอกบทกันนะครับ หมายถึงว่านักแสดงทุกคนไม่จำเป็นต้องท่องบทกันมาครับ แต่พอเล็กภัทราวดีมีชูทน สาวสมัยใหม่นักเรียนนอก ซึ่งตอนนั้นมาทำหน้าที่ในกองถ่าย จึงได้กำหนดระบบระเบียบใหม่ว่า ต่อไปนี้นักแสดงทุกคนต้องท่องบทกันเอง จะไม่มีการบอกบทอีกต่อไป นั่นคือจุดเริ่มต้นของละคร ที่นักแสดงต้องท่องบทเอง นับแต่นั้นเป็นต้นมา ละครที่สร้างชื่อให้กับป้าเขียดนภาพรหงสกุลก็คือ ประชาชนชาวแฟลต มีภัทราวดีมีชูทนเป็นผู้สร้าง มีสมชายนิลวรรณเป็นผู้เขียนบท ป้าเขียดนภาพรต้องรับบทเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีตัวตนจริง ๆ พอเข้าฉากในวันแรก ป้าเขียดแสดงออกมาได้ดีมาก และเล่นได้เหมือนตัวจริงมากๆเลยครับ จนขนาดภัทราวดีมีชูทน กับสมชายนิลวรรณออกปากชมเปราะว่าเล่นได้เหมือนจริง ๆ ทั้งที่ป้าเขียดไม่เคยเห็นตัวจริงของผู้หญิงคนนั้นเลย ป้าเขียดนภาพรเคยใช้ชีวิตคู่ร่วมกับนักแสดงอาวุโส อย่างลุงโกร่งกางเกงแดง ก่อนจะเลิกร้างกันไป ป้าเขียดมีลูกชายหนึ่งคนครับ ชื่อพี่ขาว สมคิดหงสกุล ปัจจุบันพี่แกอายุ 57 ปีแล้วครับ เป็นผู้ดูแลแม่อย่างใกล้ชิด ลูกชายป้าคนนี้ ตอนที่ป้าเขียดเป็นนักแสดงนั้นนะครับ มีงานถ่ายละครทุกวัน แต่ภาระทางบ้านทุกอย่าง ป้าแกเป็นคนรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว ต้องเลี้ยงดูคนถึง 3-4 คน ทั้งค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟ เรียกได้ว่าทั้งหมดทั้งมวล ถูกแบกรับไปด้วยสองบ่าของผู้หญิงที่ชื่อว่านภาพรหงสกุลแต่เพียงผู้เดียว ป้าเขียดเคยเล่าว่า หาเงินเข้าบ้านคนเดียว ไอ้เรื่องเงินเก็บอย่าไปพูดถึงเลย แค่มีกินไปวันๆก็ดีแล้ว ในส่วนนี้เห็นหลายครั้งนะครับ ในหลายคอมเมนต์ในหลายคนที่แสดงความคิดเห็นออกมา ว่าเป็นถึงดาราเป็นนักแสดงก็ย่อมมีรายได้ มีเงินมีทองมีบ้านมีรถ มากมายกว่าอาชีพอื่นอยู่แล้ว แล้วทำไมบั้นปลายชีวิต เงินทองพวกนั้นหายไปไหน บรรดาผู้ที่มีความคิดแบบนี้ ส่วนตัวรู้สึกว่าทางเข้าหัวใจค่อนข้างแคบไปหน่อยครับ เพราะไม่มีใครรู้ว่าจะสามารถรู้ล่วงหน้า หรือเห็นอนาคตตัวเองในวันข้างหน้าได้ อย่างป้าเขียดครับ เมื่อประมาณ 15 ปีที่แล้ว พี่ขาวลูกชายป้าเขียดหลังจากตกงานอยู่นาน และลูกสาวของพี่ขาวก็เสียชีวิตลง พี่ขาวมาได้งานอยู่กับบริษัทญี่ปุ่น อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ ป้าเขียดผู้เป็นแม่มีโรคประจำตัวอย่างเบาหวานความดัน ซึ่งมีอาการน่าเป็นห่วงอยู่แล้ว จะมีอาการวูบวิงเวียนหรือบ้านหมุนวันไหน ไม่อาจล่วงรู้ได้ และตอนนั้นป้าแกก็ยังรับเล่นละครอยู่นะครับ โดยมากก็จะเล่นกับค่ายโพลิพัสของคุณนิดอรพันธ์พานทอง กับค่ายเอ็กแซกของคุณบอยถกลเกียรติวีรวรรณ พอพี่ขาวมาได้งานที่ปราจีนบุรี และได้มาผ่อนบ้านอยู่แถวอำเภอศรีมหาโพธิ์ด้วยความรักและเป็นห่วงแม่ พี่ขาวเลยรับแม่มาอยู่ด้วยครับ ระหว่างที่ป้าเขียดอยู่ที่ปราจีนบุรี ก็ยังพอมีงานละครอยู่บ้าง แต่การเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อไปเล่นละคร เป็นเรื่องที่ลำบากมาก หัวใจศิลปินของป้า ป้าบอกว่ายังไหว ลำบากกว่านี้ก็เคยมาแล้ว เพราะมองว่านั่นคืออาชีพของตน ไม่มีอะไรต้องให้เกี่ยงงอน ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ไปแสดง จะให้รอนานเท่าไหร่ก็ได้ นัด 8 โมงเช้าได้ถ่ายจริง 2 ทุ่มก็ยังเคยมาแล้ว บางครั้งเลิกกอง 4 ทุ่ม ป้าแกก็หารถกลับไม่ได้ ต้องหาโรงแรมถูกๆเช่านอน ซึ่งกว่าจะได้กลับก็เป็นเช้าของอีกวัน อย่างนี้แกก็เคยทำมาแล้วนะครับ อย่างมีครั้งหนึ่งแกเคยมีงานถ่ายละครที่หัวหิน พี่ขาวลูกชายต้องลางานและไปยืมรถเพื่อน เพื่อไปส่งแม่ที่กองถ่ายไกลถึงหัวหิน คำว่าศิลปินคำว่านักแสดงคำว่าศิลปินของป้า ซึ่งเต็มไปด้วยประสบการณ์ ป้าแกทำด้วยใจจริงๆ เมื่อมีปัญหาเรื่องการเดินทาง ทางผู้จัดละครเลยรู้สึกเห็นใจป้า จึงยุติการว่าจ้างแต่เพียงเท่านั้น ป้าเลยไม่มีงานนับแต่นั้นถึงตอนนี้ก็ร่วมปีที่ 6 แล้ว ปี 2562 ป้าเขียดนภาพรเริ่มมีอาการความดันและเบาหวานกำเริบ จนกระทั่งเดือนกรกฎาคม ปี 2563 ป้าเขียดเกิดอาการวูบหมดสติ ถึงขั้นเข้าห้อง ICU นอนนิ่งๆไม่รู้สึกตัวนานถึง 15 วัน ปัจจุบันใช้สิทธิ์บัตรทองรักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรี เว้นแต่บางครั้งที่ต้องจ่ายยาฆ่าเชื้อบางตัว ซึ่งแพงถึงเข็มละ 6,000 บาท เมื่อโรคร้ายอย่างโควิด-19 เข้ามา ส่งผลให้พี่ขาวลูกชายของป้าเขียดตกงาน ตอนนี้ทั้งบ้านมีรายได้เล็กๆน้อยๆจากการขายของชำเท่านั้น ซึ่งไม่มากเกินวันละ100-200 บาท ค้างค่าน้ำค่าไฟมาหลายเดือน ส่วนค่าผ่อนบ้านไม่ต้องพูดถึง อาการป้าเขียดในปัจจุบันก็คือ แม้จะพอฟังรู้เรื่อง รับรู้ได้เข้าใจได้ แต่ป้าเขียดนภาพรพูดและเขียนไม่ได้แล้วครับ มีแต่พี่ขาวลูกชายคนเดียวของป้าเท่านั้น ซึ่งตอนนี้ก็ตกงานที่คอยดูแลแม่ไปตามยถากรรม เรื่องนี้พอบิณฑ์บรรลือฤทธิ์อดีตนักแสดงชื่อดัง พ่อพระของคนยากทราบเรื่อง ก็ได้เข้าช่วยป้าเขียดนภาพรทันที เบื้องต้นได้มอบเงินให้กับป้า เพื่อรักษาตัวเป็นเงิน 20,000 บาท พระเอกคนดังยังได้โพสต์ข้อความลงเพจ Facebook ส่วนตัว เพื่อแจ้งข่าวเรื่องของป้าเขียดไว้ด้วยครับ ผู้ชมผู้ฟังท่านที่เคารพครับ สามารถช่วยเหลือป้าได้ที่บัญชีลูกชายของป้า หมายเลข 983 301 3236 ธนาคารกรุงไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี นายสมคิด หงสกุล เบอร์โทรศัพท์ 092 872 9864 092 872 9864 พระเอกคนดัง พ่อพระของคนยาก ยังได้กล่าวทิ้งท้ายในข้อความ Facebook ว่า การช่วยเหลือครั้งนี้สำคัญที่สุดครับ ป้าเขียดนภาพรจะกลับมาพูดได้อีกครั้งหรือไม่ อยู่ที่การรักษาอย่างต่อเนื่อง เงินเป็นสิ่งที่สำคัญ ป้าต้องมีเงินเพื่อการรักษาครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือกำลังใจจากพวกเราครับ กราบขอบพระคุณสำหรับทุกๆกำลังใจครับ 69 STORIES ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ให้ป้าเขียดนภาพรหายจากอาการเจ็บป่วยครั้งนี้ในเร็ววันครับ